สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ขออู้เป็นภาษาลานาครับ วันนี้ก็กุดตุ๋ยได้ ป้าผมมากินอาหารริมทุ่งครับ ที่อำเภอทุ่งช้างครับบรรยากาศนะครับงามมากครับท่านผู้ชมโอ้อุดมสมบูรณ์ครับนี่ดูแม่น้ำ มีน้ำไหลโอ้โหอุดมสมบูรณ์ครับ โอ้โหนี่ครับบรรยากาศ อยู่แถวแถวอ่านี่ครับ อันนี้หมู่บ้านอะไรนะคุณครู โอ้ยสวยมากบรรยากาศร้านอาหาร ริมทุ่ง ก็เข้ามาใกล้เหมือนกันครับ มากินบรรยากาศครับท่านผู้ชมมากินบรรยากาศครับพ่อแม่พี่น้อง มาได้ก็อู้ลำเป็นภาษาภาคกลางครับท่านผู้ชม โอ้ยนี่ครับบรรยากาศอันสวยงามครับ แถวที่อำเภอทุ่งช้างครับ นี่ครับร้านอาหารแถวนี้ครับ
เรามาทุ่งช้างฝนตก จะบอกบอกกันหมาย
บ้านอันอย่างนี้ผมบอกหู้เลยนะครับท่านผู้ชมผมมี วัดวัดอ๋อนี่ครับนั่นวัดทุ่งพึ่งครับท่านผู้ชม วัดทุ่งพึ่งก็เข้ามาในชุมชนนะครับจะมีตุ่งนานะครับ บรรยากาศสวยงามครับทุ่งนี่นาเอ่อเข้ากำลังออกรวงครับท่านผู้ชม นี่ครับ เข้ากำลังออกรวงครับ แหมสัก หนึ่งเดือนเนี่ยคงจะเป็นสีเหลืองแล้วครับ เดี๋ยวเขาเข้าไปกินอาหารครับว่า มีอะไรดีให้เรากินครับ
ไม่ร้อนดีไปนั่ง
โอ้บรรยากาศในร้านอาหารนี่เข้าท่าครับลมลื่นครับ
เตี๋ยวต้มยำ ทะเลใส่ไข่ หนึ่ง ข้ออะไร
ข้าวผัดปลาทูสาม
ข้าวผัดปลาทูเพิ่ม
น้ำจิ้มไม่มาเหรอ
มาแล้วครับอาหารคุณผู้ชม ดูน่ากินข้าวผัดอะไรเอ่ยน่าจะเป็นปลาทูข้าวผัดปลาทูครับคุณผู้ชม
ปลาทู
ปลาทูครับคุณผู้ชม
น้ำจิ้มเขาอร่อย
ได้ละอร่อย ครับคุณผู้ชมมากินด้วยกันครับ
เดี๋ยวมีน้ำจิ้มมา
สีมันแบบนี้น้ำจิ้มเห็นไหม
อ๋อข้าวผัดมีน้ำจิ้มเหรอ
นี่ครับน้ำจิ้มอร่อย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอน้ำจิ้มครับ ผมอยากรู้ว่าน้ำจิ้มเป็นเป็นยังไงครับ
น้ำปลาอร่อย
อืมไม่ใช่ฟอง
จริงๆเรากินข้าวผัดก็มีข้าวผัดอย่างเดียวเนาะแต่วันนี้มีน้ำจิ้มครับเดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำจิ้มหน้าตาเป็นอย่างไรครับ
อ๋อ นี่ค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวนุ่มนะ
จานของคุณครูนั่นเป็นราดหน้าเนาะ โอ้โหราดหน้าน่ากินคุณผู้ชม ดูเป็นราดหน้าคล้ายๆราดหน้าทะเลนะครับ <laughs> อืม
สุกี้เขาก็อร่อยนะ สุกี้อร่อย
สุกี้
อืม เดี๋ยวลองชิมดู ในบางกระดาษหมดนะ
มีค่ะมีค่ะ
มาแล้วครับคุณผู้ชม อ่าน่าจะมาดูครับว่าเป็นอะไรเอ่ย
มีน้ำซุปด้วย
อืม
น้ำซุปดิ
มีมีน้ำน้ำซุปครับน้ำซุป
จิ้มมันจะเด็ด
นี่ก็
จิ้มน้ำปลา
เป็น
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ทำไมบ้านเราอยู่ ทำไมบ้านเราของโอ้โห
โอเคนะจิ้มดูนะ
อืม
จิ้มน้ำปลา
เยี่ยมครับ มันออกเปรี้ยวๆหวานๆครับ <laughs> รู้สึกว่ามันเปรี้ยวปากเลย
หมอไม่มีเวลากินข้าว บ่ายแล้วข้าวก็ส่งให้
อืม
พูดถึงหมอเนี่ยนะ มันเหนื่อยจริงๆนะ ผมไปวัดไร่ขิง ไปรอหมอ หมอตาเนี่ยผมนั่งรอผมเฉยๆรอหมอเข้าใจ ไอ้คนนั้นมาจากกาญบุรี ดูคนมีตังค์ อึดอัดอึดอัด มันโวย
อยากจะไปไหม
รอนาน ผมก็จะไม่พูดผมบอก คุณเรานี่นั่งเฉยๆนะ หมอเนี่ยตั้งแต่เช้ายังไม่ลุกไปไหนเลยนะ หมอนั่งโต๊ะเนี่ยนะ
เออ
นะตรวจไข้เด็กไม่ใช่ว่ามองหน้าแล้วไปได้เลยที่ไหนอะ
อืม
ไปจะตรวจทางยาถ้าคุณรีบคุณไปนู่นโรงพยาบาลหูตาคอจมูกปิ่นเกล้านั่นน่ะ เอกชนน่ะคุณไปเลยเร็ว
เออ เออ อืม
ก็รอนั่นแหละคุณอย่าบ่นเลยแล้วเขามีทางเลือกนี่คุณจะไปเร็วคุณมีตังค์คุณไปเลย ผมว่าแม่งเลยนะ
อืม
พูดว่า
ครับลาไปก่อนครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ <laughs> เดี๋ยวมากินกันได้นะท่านผู้ชมทานกันได้ครับบ๊ายบายครับ